เฮ้ย หมายแรก หมายแรกโดนเลย เฮ้ย หลุด โอ้โห หมายแรกครับ ฟ้าเริ่มสว่างครับ หมายแรกเอาเลย แต่หลุดไปแล้ว เปิดเกมไม่สวยซะแล้ววันนี้ อยู่สิครับ โอ้ยแรงดี ไซส์ดีครับ แรงดี แต้มแรกมาแล้วครับ ตัวนี้ไม่หลุดแน่นอน อุ้ย ไซส์ก็ไม่เท่าไหร่ มาแล้ว แต้มแรกของเราครับ มาแล้วครับผม แต้มแรก โอเค สามขีดมีแน่นอนครับ หมายนะครับ คลองสวนภูนะครับ คลองลอกใหม่ ลอกได้ประมาณสองอาทิตย์ละ นี่ มัสยาสีเหลืองครับ ตัวเดิม ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ใส่ดีครับ ติดตามครับฝากไว้ด้วยครับ อื้อหือ ไม่อยู่ พอดีว่ามีธุระเข้ากระทันหันนะครับ นี่เพิ่งจะแปดโมงเองแต่ก็ได้หนึ่งแต้มครับ นี่ไซส์กำลังโอเคครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราปล่อยดีกว่า นี่ครับ ไซส์สวยเลยนะตัวเนี้ย แต่จริงๆว่ามันได้ตัวเดียว ปล่อยเข้าไปดีกว่า